หุย ผัดมาม่าดูน่ากินจังเลยนะคะ แต่จะว่าไป ผัดมาม่า ก็ต้องกินคู่กับ ต้นหอมไงคะ อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่คุณ คุณลองดูสภาพของคุณสิ คุณทำตัวแบบนี้ คุณยังกล้าออกมาเจอคู่เดทอยู่อีกเหรอ ผมว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากได้คุณเป็นแฟนหรอก ใครอยากเอาคุณก็เอาไปเถอะ ผมผมไม่เอา
ผมเอาครับ ผมเอาเองครับ
นี่พวกคุณสองคนบ้าไปแล้ว อะไรเนี่ย
รีบไปไหนอะกลับมาก่อนสิ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเอา เอาอะไร แล้วคุณทำแบบนี้ ต้องการอะไรไม่ทราบ
คือ ผมต้องการให้คุณมาเป็นแฟนผมหนึ่งวันครับ
แล้วทำไมฉันต้องทำตามคำขอร้องของคุณด้วยล่ะ
งั้นผมจะเลี้ยงผัดมาม่าคุณหนึ่งเดือนเลย
แค่ผัดมาม่า แค่นี้เนี่ยนะเหรอ โอ้ย
งั้นผมก็จะเพิ่มต้นหอมให้คุณทุกมื้อเลย
หืม ได้ งั้นก็ ตกลงตามนี้
งั้นเราไปกันเถอะครับ
ไปไหนอะ
ตามมาเถอะนะ อ่าขอโทษทุกคนด้วยนะที่มาสาย
อ้าว นี่มันตัง คนที่เคยโดนฉันเขี่ยทิ้งนี่นา โอ้โห วันนี้แต่งตัวมาดูดีขนาดนี้คงเป็นเพราะว่าอยากจะมาขอคืนดีกับฉันสินะ
คุณอย่าคิดไปเองคนเดียวขนาดนั้นสิครับ นี่แฟนของผมครับ
ผู้หญิงคนนี้เหรอ นี่คุณ สายตาของคุณเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าคุณไปจ้างผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนเพราะว่าอายที่ตัวเองไม่มีคนเอาอ่ะ
สายตาของฉัน คงไม่มีปัญหาเท่าสายตาแฟนของเธอหรอก ที่เลือกผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยมาเป็นแฟน
นี่แก
เอาแน่เอาแน่ช่างมันเถอะนี่พวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะมามามาเข้ามานั่งก่อน
มาค่ะทุกคนเรามาชนแก้วกันดีกว่า
Cheers
Cheers!
มาค่ะตังเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเรามาชนแก้วกันหน่อยดีกว่า
ได้สิครับ
แหวนฉัน
เออ ขอโทษนะครับ
เอามือสกปรกสกปรกของแกออกไปไกลๆฉันเลยนะ แหวนของฉันมูลค่าหลักสิบล้าน แกมาเช็ดซะขนาดนี้แหวนของฉันสีถลอกขึ้นมาน้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ
นั้นอย่าไปถือสาคนซื่อบื้ออย่างตังเขาเลยอย่างมันเนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ
ใช่ใช่ ไหนผมขอดูหน่อยสิ โอ้โห เพชรเป็นรอยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ควรมาหักหน้ากันกลางงานเลี้ยงแบบนี้ งั้นเอาแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวให้ตังเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายมาสักห้าแสนบาท คงไม่มากเกินไปใช่ไหม
ห้าแสน แล้ว แล้วฉันจะไปหาเงินขนาดนั้นมาจากไหนอะ
ตัง ต่อให้แกควักไตตัวเองมาขายอ่ะก็คงไม่ได้ราคานี้หรอกมั้ง
นี่พวกคุณไม่เคยได้ยินเรื่องพวกสิบแปดมงกุฎบ้างเลยเหรอ เท่าที่ฉันดูเนี่ย แหวนเพชรวงนี้ ไม่ใช่ของจริงซะด้วยซ้ำ เท่าที่ฉันเคยศึกษามาแหวนเพชรที่นันใส่อยู่ปรากฏขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ และได้หายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และได้กลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ประเทศอังกฤษ ครั้งล่าสุดที่ปรากฏขึ้นก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของประเทศอังกฤษ แหวนเพชรหายากแบบนี้เนี่ย ก็ยังคงถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แล้วทำไม ถึงมาอยู่ในนิ้วมือของเธอได้ล่ะ
เออ ฉันคงโดนร้านเพชรหลอกขายมา
ต่อไปจะซื้ออะไรก็ดูดีๆหน่อยก็แล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าแต่งเรื่องขึ้นมาให้ตัวเองดูดีแล้วมาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
นี่ คุณรู้ได้ยังไงอะ
ก็เพราะแหวนเพชรวงนั้น พ่อของฉันเพิ่งซื้อไปนะสิ
<coughs> ดูคุณแล้วเนี่ย ก็รู้เรื่องพวกนี้ได้ละเอียดจังเลยนะครับ ที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเพชรพวกพลอยเหรอ
ใช่ค่ะ บ้านของฉันทำธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ
<coughs> งั้นก็ดีเลยครับ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านนี้เป็นอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยก็คือบริษัท เค ดี ประธานใหญ่ของบริษัทนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของผมเอง นี่ครับ เป็นนามบัตรของเขา เดี๋ยวผมจะแนะนำคุณเนี่ยให้ได้รู้จักกับเขา ผมรับรองเลยนะครับคุณจะได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจนี้เนี่ยมากมายเลยทีเดียว
อือหือ งั้นก็ดีเลยค่ะ รบกวนคุณช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยสิคะ นี่ค่ะ
ได้ เดี๋ยวผมจะโทรเดี๋ยวนี้แหละ แต่ผมไม่รับปากคุณนะ ว่าเพื่อนของผมเนี่ยจะรับสาย คุณก็รู้นี่ นักธุรกิจใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมักจะยุ่งอยู่กับงานตลอด
อืมคุณกับเขาเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่เหรอคะ เพื่อนคุณจะไม่รับสายคุณได้ยังไงล่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ เดี๋ยวผมจะโทรเดี๋ยวนี้แหละ
ได้ยินมาว่าคุณกับฉัน เราสนิทกันมากเลยไม่ใช่เหรอคะ แต่จะว่าไป คนที่โทรมาเนี่ย เบอร์นี้ฉันไม่รู้จักเลยนะคะ <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ ตัง คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งกินข้าวกับเพื่อนที่ไม่มีความจริงใจ และไม่ให้เกียรติกันแบบนี้ เราไปกันเถอะค่ะ
ครับ เราไปกันเถอะครับ